สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสำบายดีกันสุขสุขคนพี่น้องทักทายกันยามมื้อเช้าอ่ะบ่ได้พ้อกันโดนแล้วพี่น้อง ยายบลตื่นขึ้นมามื้อนี้ที่บ้านเงียบนะคะได้ยินแต่เสียงนกเสียงหนู ได้ยินแต่เสียงนกเสียง ไก่ ลูกหลานไปทางไหนเบิดไปตีมื้อนี้ ไทยชุมแพกลับบ้านแล้วพี่น้องอืมไทยชุมแพไปตั้งแต่ตีห้ามื้อเช้าไปตีห้า อันผู้ขับรถเข้าเจ้าก็ว่าสิแวะหลายบอนอยู่ขากลับสิไปเยี่ยมญาติบ่หันบ่นี่น้ำมาสั่นก็เลย พากันออกตะเดึกหนึ่งเขาหนึ่งน้ำลูกแต่ตีสี่ อากาศเย็นมื้อนี้พี่น้องอากาศเย็น ก็บ่ถึงกับว่าหนาวเนาะยามมื้อเว้นมันน่ะร้อนยามมื้อเช้ามันเย็น ยามมื้อคืนเย็น ก็มีน้องเปากับแม่มันกับไอ้น้องเมไปส่งแล้วก็ อันญาติที่เจ้าของรถนั่นล่ะก็ไปน้ำสองสามคนไปไปส่งกันก็เอาข้าวเอาน้ำเต็มรถล่ะของใส่ของซอย เอาไหลไปตำเอา ผักเอามีไปกินเอาเขาไปกินน้องสาวผู้อยู่ชัยภูมิพี่น้อง อ่านครอบครัวเขาน่ะก็ แม่ลูกสองหลานน้อยๆอีกผู้หนึ่งเป็นสี่อืม ก็เลยบกเบาไปเลยบัดนี้ยายบลก็อยู่กับน้องทิพย์กับตากับพ่อของยายบลนี่ล่ะ พอดีแก๊สเพิ่นเบิดแก๊สเบิดบ่มีคนไปเอาให้ไปบอกร้านค้าเขามาส่งเขาประพันอยู่เพิ่นเลยดังไฟควนกลุ่มๆอยู่ข้างนอกเพิ่นสิต้มปลาป่นกินกับผักกระเดา ยายบลลวกผักกระเดาให้เมื่อวานนี่ละกันเฮ็ดส่งผักแป้นกำลังส่งพอดีมื้อนี้ ก็เลยว่าป่นปลากินกับ ผักกระเดากินกับ สมผักแป้นว่าซั่น นั่งให้หยังเศร้ามากอะ ให้หลานเฮ็ดแนวกินเจ้าของกะมานั่งถักผ้าพี่น้อง นั่งถักผ้ากินกาแฟ เบิ่งสี สีเป็นสีเหลือง สีเหลืองอ่อนๆสีเหลืองแบบนุ่มๆเหลืองแบบเหลืองเย็นๆตาจังไรดอกพี่น้องงามงามเลย นี่บนเห็นมันแบบสีมันอ่อนสีอ่อนตาดีสีแบบว่ามันเย็นตาดีนะพี่น้อง มันบ่ฉูดฉาด สีมันบ่ฉูดฉาดสีมันแบบ น่ารักมากบัดนี้พ่อใหญ่เราเราทรงสี เราทรงสีผ้าที่ว่าคนทั้งทั้งสวีเดนเขามักเนาะพวกวัยรุ่นหรือว่าพวกผู้สาวพวกหยังเขามักเราทรงสีมาให้เบิ่งจะเป็นพวกสีเทาสีครีม สีออกอ่า อ่าจังไดล่ะ อ่าน้ำตาล มนมน เนาะ เออเราส่งมาให้เบิ่งแล้วว่าสีพวกนี้เป็นเป็นเทรนเป็นเทรนอ่ะทางสวีเดนเขาเขานิยม บัดนี้เราอันนั้นเอาไปใส่แล้วเราก็โพสต์เนาะแล้วก็โพสต์ในเฟซในหยังเราเนาะแล้วก็แท็กยายบนนำเพื่อนถามมาหลาย แล้วก็ว่าเธอส่งบออืมแล้วโอ้ฉันยุ่งยากฉันไม่อยากรับส่งดอก อันเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ ให้เธอกับฉันได้ไปแล้วจ้องค่อยคุยกันเรื่องเรื่องของพวกนี้ก็แล้วกันก็เลยวางสิแล้วว่าเออคันสันว่าเป็นหยังเดี๋ยวฉันสิ ฉันสิบอกเขาดอกเดี๋ยวฉันไปฉันสิเอามาให้ฉันไปหาเธอฉันสิเอามาให้เขาเองเขาคนสั่งหลายคนสนใจหลายว่าสั่นเขาถามเรา เพราะว่าเขาเห็นเราใส่ไปโรงเรียนใส่ขับรถขับหยังเราไปพ่อมู่พวกพวก เขาก็เลยถาม อืมผ้ามันนุ่มมันเป็นไหมที่นุ่มมันเป็นไหมขนแกะแล้วมันเบาเด็พี่น้องมันอุ่น สีน้ำเงินน่ะแล้วชอบแห้งนะว่ามันเหมาะมันพอดีแบบกระชับบ่บ่แน่นบ่อึดอัดใส่แล้วแบบว่ามันอุ่นแล้วมันก็สบายสบายนะแล้วก็ใส่ไปหันเป็นอีดี เขาก็เลยสนใจแล้วก็ถามมาเมื่อคืนแล้วก็ส่งเทนเทนสีนะคะเทน ที่เขานิยมกันพวกวัยรุ่นหรือว่าคนแถวๆนั้นเขาชอบใส่สีแบบนี้แบบนี้กันยังสีนะเธอมีบออย่างเราถามเนาะ ยายบนสั่งมาใหม่น่ะงามพี่น้องจะงามๆเลย เดี๋ยวเฮ็ดแล้ว เดี๋ยวเฮ็ดแล้วยายบนจะจะโพสจะรีวิวให้เบิ่งเนาะเพราะว่าช่วงนี้ อ่าบ่ได้เฮ็ดน้ำพริกปลาร้าพี่น้องเพราะว่า ทางทางร้านทางร้านหรือว่าทางตลาดประท้ายร้านทรง เขาเจ้ามีคนติดโควิดเขาก็เลยปิดตลาด ปิดตลาด อ่าประมาณว่าปิด ขาเชื้ออีหยังประมาณนี้ล่ะก็สิบ่ปิดโดนดอก บัดนี้ยายบนก็เลยรอ รอรอรอปลาร้าบดสิเอาสิเอามาปรุงเป็นอ่าปลาร้าบองส่งให้กับ เอฟ ซี นั่นล่ะ ก็มี เอฟ ซี ถามมาน่ะล่ะว่ายายปลาร้ามาละบ่อ่าหนูสิสั่งอ่ะ อันปลาร้าโลนึงปลาพริกปลาทูโลนึงพริกปลาทู แมงดาโลนึงจังซี่นะเขาเจ้าก็อยากได้เป็นเซตไปเลยจังซี่นะพี่น้อง บัดนี้ปรากฏว่ามันบ่มีอืมแล้วตอนนี้ของเฮาบ่มีมีมีแต่น้ำพริกปลาทูพริกปลาทูแมงดาขัวแห้งน่ะมีนะคะแต่ว่าปลาร้ามันบ่ได้มันก็เลยเป็นว่าไม่ไม่ครบเซตจังซี่นะบ่บ่บ่ครบอาหารจังซี่นะพี่น้อง ยายบนก็เลยบ่ได้รีวิว แต่ว่าถามมามีบ่เดี๋ยวนี้มีนะคะยังมีอยู่เด้อ ยังมีอยู่แล้วก็ปลาทูที่ยายบนซื้อมา วางบ่กี่มื้อนั่น ยายบนก็เอามาไว้เออเขาเอาแก๊สมาส่งเปลี่ยนให้น้องเพิ่นได้ล่ะ มันเข้าทางไหนล่ะ เพียเขียว ไปหามซอยอ้ายไปมันเอามาเปลี่ยนให้ไป เวิร์กแก๊สมันเอาอย่างมาให้ของเขาเวิร์กแก๊ส
เออแกต้องเวิร์กแกนี่เลย
อันอย่างล่ะเอาอย่างมาให้
นี่คน
เออเซ็ต
เวิร์กแกที่กันแต่เวิร์กแกกัน
เออเอาเอาเซ็ตออกแล้วก็เปลี่ยนให้น้องตัวนี้
เออกูเปลี่ยนแล้ว
นั่นพี่ผมมาอยู่มันมีคนเฮ็ดให้มัน
น้อง น้องไปนั่งเขาเฮ็ดเอาเนี่ยเห็นว่า
เอาตังเอาจังขอยเอามาทอนเด้อ ตาไปใจติ แม่นบอก โอ้แสดงว่าเราไปเอานั่นเราเลยใจมาความเออสร้างทอสนะ อืม ร้านร้านค้า เอาเก็บมาส่ง ที่ล่ะพี่น้องเศร้ามากก็มีแต่รายจ่ายหลายญี่ปุ่นน่ะมื้อเช้านี่จ่ายไปแล้วสองพัน สองพัน อ่าส่งค่ารถน้องไป มื้อนั้นให้ไปพันหนึ่งมื้อเช้าให้ไปอีกพันหนึ่งละค่ะให้พวกหลานๆเด็กผู้ละห้าร้อยเบิดไปสองพันละพี่น้อง มื้อเช้านี่ให้พ่อไปซื้ออาหารปลาอีกพันหนึ่ง สงสัยสิเหลือมาแล้วเลยไปจ่ายค่าแก๊สให้ แต่ละมือนี่พี่น้องเอามือมือมือใจใจหลายก็อีหลีเด้เจมือละสองสามพันเลยพี่น้อง ยิ่งคนหลายๆครอบครัว ใหญ่ๆเนาะแบบว่าเฮาก็ต้อง เฮาเป็นเป็นคนเป็นคนจ่ายเป็นคนดูแล take care ในครอบครัวเป็นเสาหลักอะพี่น้องอีหยังขาดเขินทุกอย่างยายบนก็ต้องควักควักควัก ที่หามาได้บ่ได้หาเพื่อตัวเองหรอกพี่น้อง หาได้ทุกอย่างที่ได้มาก็คือเพื่อครอบครัว นี่แหละพ่อใหญ่เราก็เข้าใจเด้พ่อใหญ่ ลูกนี่เราก็เข้าใจแล้วก็ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมดีหลี เป็นผู้หญิงที่ดี take care ครอบครัวดูแลครอบครัวได้ดี ฉันบ่เคยเห็นผู้หญิงที่จะ หาแล้วเพื่อครอบครัวขนาดนี้ เขาก็ถามเนาะว่า เขาก็ถามแล้วเราว่าแล้วแล้วเธอสิรับครอบครัวฉันได้อยู่บ่ เพราะว่าฉันอะเหมือนกับเป็นเสาหลัก ฉันเฮ็ดทุกอย่างเพื่อครอบครัวเพื่อลูกหลานเพื่อพ่อของฉัน ฉันต่อเติมบ้าน ฉันเฮ็ดฉันก็เฮ็ดเทื่อละน้อยเพราะว่าฉันบ่มีเงินเป็นกอบเป็นกำที่จะมาเฮ็ดเทื่อเดียว ยังประมาณนี้เนาะก็บอกสู่เราฟังแล้วก็ว่า อ่าฉันภูมิใจ อืมฉันภูมิใจที่ฉันได้มาคบกับผู้หญิงที่ strong ที่เก่งขนาดนี้ ดูแลครอบครัว take care คนส่วนหลายได้ขนาดนี้แล้วว่าเนาะ กะถ้าแม่นเราคิดจังซี่หรือว่า ดูแล take care เฮาจังซี่ไปเรื่อยๆก็ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของยายบุญอยู่ มานี่เออสิเว้าสู่ฟังมานี่เอาเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่ช่วงบ่ายช่วงบ่าย เราส่งข้อความมาหา เราส่งข้อความมาหายายบุญ ว่า มีผู้หญิงไทย โทรไปหาเรา add เฟซเราโทรไปหาเรา แล้ว ถามเรา ถามเราว่า อ่าน คุณส่งเงินให้บนเนี่ยเดือนละสองหมื่นบาทแม่นบ่ คุณส่งเงินให้เขาเดือนละสองหมื่นบาทแม่นบ่ เราก็เหมือนกับว่าเตือนเตือนเล่าเตือนเล่าแบบว่าเราก็ตำหนิเราว่าเราโง่นำ ที่มา take care ผู้หญิงแบบนี้ อ่าเขาเป็นผู้หญิงที่ อ่ามี boyfriend หลาย ไป อืมขออนุญาตเว้านะพี่น้องเนาะเว้าแบบหยาบๆ ไปบุมบุมกับผู้นั้นผู้นี้ณตอนนี้กับตอนณตอนนี้มามามานั่นกับเธอ มานั่นกับคุณอีหยังประมาณนี้ แล้วเป็นอย่างคุณคือจะไปทุ่มเทให้เขา คุณอันคิดดีเราบ่คือแบบว่าเหมือนกับว่า ไปใส่ไฟเฮานะพี่น้องไปใส่ไฟเฮาไปแบบว่าอยากให้เฮากับเล่าน่ะ อ่าเลิกกันจังซี่นะอ่าเข้าใจผิดกันจังซี่นะ แล้วก็ว่าบนถ้ามีหยังเกิดขึ้น ถ้ามีคน ว่าฉันเป็นจังซั่นจังซี่หรือว่า มีคนว่าคุณเป็นจังซั่นจังซี่ คุณหนักแน่นเด้อฉันบ่เชื่อเขาฉันเชื่อคุณคุณก็ต้องเชื่อเชื่อฉันระหว่างสิเนาะ บัดนี้ยะยายบนก็บ่เข้าใจที่แรก ที่แรกเราส่งข้อความมาน่ะ อ๋อ อีหยังอันคุณส่งเงินให้ทางบ้าน ของบนเดือนละเท่านั้นเท่านี้ ยายบนเอาเงินอีหยังผู้ใดว่าอีหยังอืมก็เลยถามก็เลยทักเราไปก็ถามกันแล้วก็ตอบไปตอบมา บัดนี้เราก็เลยว่า เออเราเลยบอกกับยายบนว่า อ่าเฮาบ่ต้องไปเว้าเรื่องเรื่องส่งเงินเด้อ นะว่าบ่ต้องไปส่งบ่ต้องไปเว้าละเว้าเรื่องว่าส่งเงินฉันส่งให้เท่าใดก็สร้างเฮาปิดเป็นความลับก็ได้เพราะว่าคนอยากรู้อยากเห็นเรื่องส่วนตัวของเฮามากเกินไป ก็เลยว่าอ่ายายบนก็เลยว่าโอเคฉันเข้าใจแต่ถึงเฮาจะปิดเขาก็กุเรื่องขึ้นมาได้เพราะว่าเฮาเฮ็ดหยังลงไปเรามีโซเชียลเฮาเป็นคนบุคคลสาธารณะเฮาอยู่ในโซเชียลฉันเป็นยูทูบเบอร์ อืมอันนี้คุณก็เข้าใจแต่แรกแล้ว ฉันขออย่างเดียวว่าให้คุณน่ะ อ่าหนักแน่น แล้วก็ว่าโอเค คือผู้ใดสิว่าจังไดก็สร้างฉันฉันบ่สน ฉันบ่ฉันบ่ฟังฉันบ่เชื่อฉันจะเชื่อเธอผู้เดียวอย่างประมาณนี้ล่ะก็เลยเอาโอเคคุยกันแล้วก็แล้วไป ก็อยากบอกอยู่ดอกว่า อยากบอกอยู่ว่าฝากไปหาคนที่เขามาสอด หรือว่าเสือกในเรื่องขอบในเรื่องในเรื่องส่วนตัวของเฮาจนเกินไปในเถาะเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ายายบนเว้าหยาบหรือเว้า อ่า บ่ดีเนาะพี่น้อง เพราะว่าเขาอะเขามาแบบเหมือนกับว่าพยายามอะพยายามสิเขามาทำลายเฮาจังซี่นะพี่น้อง เขามาทำลายเฮาเพื่อจะ ให้ยายบนกับพ่อใหญ่น่ะผิดใจกันแล้วก็เลิกลากันไปอย่างประมาณเนี่ย แต่ไม่นะคะยิ่งมีคนยุยงเท่าไหร่เล่าแหงฟ้าวพี่น้องอยากให้ยายบนได้ไปอยู่น้ำเร็วๆ ยายบลก็ส่งเราให้ยายบลถ่ายเอกสารทุกอย่างส่งให้เบิดแล้วเด้ แล้วเราก็ส่งเราก็ไปอ่าส่งไปถามทั้ง อ่า อีหยังล่ะ ว่าเขาจะดำเนินการน่ะเรื่องพวกนี้สะดวกตอนใดใดแบบใดเพราะว่าช่วงนี้มัน โควิดเนาะเขาทำการเปิดทำการปิดทำการแบบใดจังใดแล้วก็คือเราก็เสิร์ชหาของเราเราก็เฮ็ดของเราไป คือยายบลน่ะรออย่างเดียวรอให้เราเป็นคนจัดการทุกอย่างพี่น้อง ก็เลยบอกว่าเออถ้าถ้าอยู่เฮ็ด เดินเรื่องเดินหยังให้ฉันฉันไปได้ฉันก็ไป ฉันก็สิรอ คุยกันแบบนี้ล่ะแต่ทุกมื้อ ว่างแล้วก็โทรมาพี่น้องว่างแล้วก็โทรมา คือคุยกันตลอด คุยกันตลอดบ่บ่บ่ได้ว่า เป็นเวลา นะบ่ได้ว่าเป็นเวลา เราเราก็ใส่ใจในเรื่อง เรื่องเฮ็ดทำมาหากินนำ เราอยากให้ยายบล ทดลองปลูกผักทดลองปลูกอันนั้นอันนี้แล้วก็ทดลองเฮ็ดสิ่งที่เฮาเฮาพอจะเฮ็ดได้ สิ่งที่เฮาชอบ สิ่งที่เฮาชอบอืมแล้วว่ายายบลมักเฮ็ดกับข้าว เราก็สิให้เฮ็ดแบบพวกอ่าเฮ็ดอาหารการกินแล้วก็อยากให้เรียน อยากให้เรียนเฮ็ดพวกอ่าเบเกอรี่เฮ็ดพวกเค้กเฮ็ดเบเกอรี่เฮ็ดหยังเพื่ออนาคตข้างหน้าอาจจะได้เปิดเป็นร้านเบเกอรี่เป็นของตัวเอง อ่าหรือว่า บ่อยากเฮ็ดอยากทำสวนอยากปลูกผัก อยากปลูกผักปลูกหยังฉันก็มีสถานที่ฉันมีสวนมีหยังให้ให้เธอเธอก็ทดลองเบิ่งว่าปลูกอันนี้อันนี้มันเป็นจั่งใดจั่งใดต้องใช้เทคนิคแบบใดวิธีการแบบใดให้เธอเรียนรู้ เธอจะได้บ่เหงาเธอจะได้มีอ่าแนวเฮ็ด แล้วคือเราเพนคือเราแบบว่าแนะนำเฮา ในสิ่งที่เฮาบ่คิดอ่ะพี่น้องแต่เราคิดอ่ะอืม เราคนที่เข้ามาบ่หวังดีกับเฮาอ่ะหวังดีประสงค์ร้ายอ่ะ ก็ขอให้แพ้พ่ายต่อเขาไปเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้คิดอีหยังเฮาบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใด อดีตของเราก็คืออดีตอดีตของเฮาก็คืออดีต ทุกคนย่อมมีอดีตมีทั้งดีทั้งไม่ดีเนาะแล้วที่ยายบล คบกับฝรั่งยายบลก็บ่ได้ไปแบบว่า สัมซอน มั่วไปเบิดไม่ใช่นะคะยายบลคบเป็นตัวเป็นตนคบเป็นคนไปนะคะก็คือ ครั้งแรกเฮาก็คบกับ อ่าพ่อใหญ่เตอร์พอมาเจอพ่อใหญ่บิวอ่าพ่อใหญ่เตอร์เราก็รับผิดชอบเฮาบ่ได้แม่นบ่ล่ะเฮาก็ เฮาก็มาคบกับพ่อใหญ่บิวก็ดูแลพ่อใหญ่บิวเสียเฮาจึงกลับมาหาพ่อใหญ่เตอร์อ่ะพอพ่อใหญ่เตอร์เรา จะเอาเฮาไปแต่เฮาก็มาคิดเลือกอนาคตดีๆเฮามาเจอพ่อใหญ่นี่เฮาก็เลือกเอาพ่อใหญ่นี่อ่ะก็คือมันก็บ่ได้ไปซ้ำซ้อนทั่วไปเอาเดี๋ยวอยู่บนขออนุญาตรับสายแป๊บนึงพี่น้องมีสาย จากบางหันนี้ เอฟ ซี โทรมาคุยนำเนาะพี่น้อง โทรมาถามข่าวโทรมาถามเรื่องผ้าว่าขายชุดเท่าใดว่าซั่น ยายบลขายชุดละหกร้อยนะคะพี่น้องขายชุดละหกร้อย ผ้าพันคอพร้อมหมวกเนาะ ผู้ใดสนใจก็เดี๋ยว อ่ายายบลจะรีวิวให้นะคะรีวิวให้ดูว่า ชอบสีไหนอยากได้แบบใดเนาะ อุ้ย กำลังเก็บผู้พี่น้อง ทำผู้ ย่อยๆเนี่ยล่ะก็จะเอิ่นผู้ โทรมาถามโทรมาคุย เรื่องนั้นเรื่องนี้เนาะกะ เอฟ ซี ก็คือว่าล่ะพี่น้องบางบางบางเทื่อกะ อยากอยากคุยเป็นการส่วนตัวอย่างสี่นะ ยายบลกับคันว่างก็รับก็รับคุยนำได้พี่น้องคันได้ยินหรือว่าคันว่างเนาะบางเทื่อกะทิ้งโทรศัพท์ไว้เสียงไม่เปิดจังสี่นะก็สิบ่ได้ยิน ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ถึงจะเป็น ยูทูบเบอร์เป็นอันใดก็แล้วแต่มีช่องเป็นบุคคลสาธารณะเราคนเหมือนกันพี่น้อง เดินดินกินข้าวเหมือนกันล่ะบ่บินขี่ได้คือนกดอก บางคนก็ว่ายาย อัน หนูเห็นแต่ยายนี่ล่ะ เอฟ ซี โทรมายายก็รับอืมเขาปรึกษาหยังยายก็เขาขอคำปรึกษาหยังยายก็ให้คำปรึกษา เอาก็เฮาฮู้เฮาก็บอกเฮาฮู้เฮาก็ ให้คำปรึกษาเนาะอันใดฮู้ก็บอกกันอันใดบ่ฮู้ก็ ก็เลี้ยวไปแล้วเฮ็ดจังไดมันบ่ฮู้เออก็ ซอยกันได้ก็ซอยไปพี่น้องก็ถือว่าเป็นพี่เป็นน้อง เป็นญาติร่วมโลกหั่นล่ะ ถึงจะคนละสายเลือดแต่ถ้าเฮามีความจริงใจต่อกันเฮาดีต่อกัน คบกันไปมันก็ แลกเปลี่ยนประสบการณ์เฮาก็มีความสุขไปเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่ ยายบลบ่ได้คิดอิหยังมากมายบ่ได้อิจฉาตาร้อนบ่ได้อิหยังกับผู้ใดดอกแต่ว่า คน คนมันลอยพอพันแม่พี่น้อง บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังเขาจะต้อง คอยใส่ไฟคอยนู่นนี่นั่นให้ยายบลกับพ่อ ผิดกันน่ะแม่โอ้ยจักสิว่าจังใด ก็สร้างเขาเถอะพี่น้องอะกาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ บางคนเขาก็อาจจะมองการไกลมองไปในแง่ลบเนาะ ถ้าเรามองไปในแง่บวกเกินไปถ้ามันไม่ได้ดั่งใจมันบ่เป็นจังเขาคิดมันก็อาจจะ ทำให้เราผิดหวังหรือเจ็บปวดเราก็ต้องเผื่อใจไว้บ้างนั่นละ ก็รับรับฟังทุกน้อมรับทุกคอมเมนต์ล่ะพี่น้อง คอมเมนต์แบบว่า ติเตือนนะคะอย่าติแล้วก็อย่าด่า ติอย่างเดียวด่าอย่างเดียวมันก็บ่ไหวเด้อ ติเพื่อก่อนะไม่ใช่ยอเพื่อทำลายบางคนก็ว่ายายคนนี้ชอบแต่คอมเมนต์ที่อวย คอมเมนต์ที่ติ คอมเมนต์ที่เตือนไม่เอาเอาถ้าเตือนเตือนด้วยความหวังดีและจริงใจนะ แต่ถ้าเตือน หวังดีประสงค์ร้าย ไม่เอานะคะเพราะว่าคือคนเฮาใหญ่เลวนะคะตีความหมายออกว่าในคอมเมนต์นั้นอ่ะเขาจริงใจแค่ไหน เออคอมเมนต์มาติเตือนอ่ะเขาจริงใจแค่ไหนเขาแนะนำมาน่ะอืมบางคนว่าไปสารพัด มอง เดาไม่ต้องเดาเลยอืมอ่านแล้วตีความหมายออกเลยว่าเนี่ยเข้ามา แบบ เสียดสีกระแทกแดกดัน เพราะคำสุดท้าย หวังดีหรอกนะรักและหวังดีหรอกนะถึงเตือนนี่ มันไม่ใช่อ่ะคุณด่าฉันจนสุดท้ายแล้วคุณมาบอกว่าคุณหวังดี มันมันบ่ใช่พี่น้องเด็กอมมือเขากะเขากะตีความหมายออกนะว่าเม่น ของเจ้าน่ะมันหวังดีแบบใดจังสีนะบางคนก็โอ้ย เม้นตัวหนังสือตัวแรกเราก็รู้ว่าเขาจริงใจพี่น้อง ส่วนมาก เอฟ ซี ของยายบนตัวยงนี่ยายบนจำได้เบิดทุกคน เม่นมาคำแรกยายบนก็รู้เลยว่าคนนี้เขาจริงใจเป็น เอฟ ซี มาตั้งแต่แรกตั้งแต่ต้นจนณทุกวันนี้ แต่บางคนน่ะเข้ามาแบบผ่านๆแล้วก็มาเม้นแบบเสียดสีมาด่าลงท้ายด้วยหวังดีนะ ประมาณนี้พี่น้อง อ่ะจังใดกะฝาก นะคะฝากด้วยแล้วกันเนาะว่า จะไปจะมาแบบใดอนาคตขนาดจะไปแบบใดก็ติดตามให้กำลังใจบนด้วยแล้วกันนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่มีความจริงใจและรักหวังดีกับพ่อใหญ่กับยายบนนะคะก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆนะคะให้ให้กำลังใจกันด้วยดีตลอดมา แล้วก็รอดูอนาคตข้างหน้าของยายบนต่อไปนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อเอาไว้ซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ